ถ้าหากว่าเป็นปัญหาที่ใหญ่เกินตัวนะคะ หรือว่าเป็นปัญหาที่รู้สึกว่าทำให้ ไม่สามารถดำเนินชีวิตในรูปแบบเดิม กินไม่ได้นอนไม่หลับน้ำหนักลด ไม่สามารถที่จะอยู่กับคนรอบๆตัวได้ในลักษณะเดิม ก็ควรที่จะลองพิจารณาแล้วก็คุยกับจิตแพทย์นักจิตวิทยาดู
สวัสดีครับ เชื่อว่าในช่วงวิกฤตโควิด สิบเก้า แบบนี้เนี่ยเราทุกคนนะครับได้รับผลกระทบกันไปตามๆกันเลยนะครับ ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของทางร่างกายที่อาจจะเสี่ยงต่อการติดเชื้อ หรือไม่ก็ทางด้านจิตใจ เพราะว่าการ work from home หรือเศรษฐกิจนะครับ หลายๆคนอาจจะได้รับผลกระทบเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ ลูกค้าน้อยลง หรือการทำมาค้าขายเนี่ยยากมากขึ้น มันก็จะก่อให้เกิดความเครียดที่อยู่ในจิตใจของเราเองนะครับ ซึ่งบางครั้งความเครียดที่เกิดขึ้นมานั้นเราไม่สามารถที่จะกำจัดมันไปได้ด้วยตัวเราเองนะครับ ก็คงจะต้องไปพึ่งพานักจิตวิทยาหรือจิตแพทย์นั่นเองนะครับ และในช่วงเวลาแบบนี้เนี่ยการที่จะเดินทางออกไปหาคุณหมอต่างๆเนี่ยก็อาจจะยากลำบากพอสมควร แล้วก็เสี่ยงต่อการติดเชื้อเช่นเดียวกันด้วยนะครับ ดังนั้นวันนี้รายการบุรินทร์เจอนี่เรานะครับ ก็เลยจะมีอีกหนึ่งช่องทางนะครับ ที่คุณสามารถที่จะปรึกษาจิตแพทย์หรือนักจิตวิทยาออนไลน์ได้แล้วกับ ooca ครับ
กลุ่มหลักๆที่เข้ามาใช้งานใน ooca ค่ะ ก็จะเป็น เอ่อ คนอายุประมาณ ยี่สิบ ปลายๆค่ะ ยี่สิบหก ขึ้นไปจนถึงกระทั่ง เอ่อ สามสิบ กลางๆนะคะเอ่อ
ครับ
จริงๆแล้วอะค่ะ หัวข้อที่เข้ามาคุยอะค่ะ ก็จะเป็น topic ที่คล้ายเดิมนะคะก็คือ
ครับ
ปรึกษาเรื่อง เอ่อ ความสัมพันธ์ เรื่องความเครียดนะคะ หรือว่า เอ่อ มีปัญหาในเรื่องของ เอ่อ การทำงานเป็นต้นนะคะ อันนี้ก็จะเป็น
อืม
topic key หลักๆเลย ซึ่งเรื่องความสัมพันธ์มันก็จะแตกย่อยไปได้เป็นแบบว่าความสัมพันธ์ใน เอ่อ ครอบครัว ความสัมพันธ์กับเพื่อน ความสัมพันธ์กับแฟน อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
สถานการณ์โควิดทำให้คนเครียดมากขึ้นหรือเปล่าครับ
คือช่วงโควิดเนี่ย ooca ก็จะมียอดที่ค่อนข้างสูงนะคะ เมื่อเทียบกับตอนที่ยังไม่มีโควิด อ่า ปี สองพันยี่สิบ เรามียอดการใช้งานสูงกว่า สองพันสิบเก้า มากถึง สอง เท่านะคะ แล้วก็แต่ว่ามันอาจจะเป็นเพราะว่าบริษัทมันเติบโตด้วยนะคะ
อืม
แล้วก็ด้านหนึ่งก็คือ เอ่อ เราได้รับคอมเมนต์มาว่าการที่เขามาใช้ ooca เนี่ยมันสะดวกมากขึ้น เพราะว่าเขาไม่ต้องเดินทาง ถ้าหากว่ามาใช้ผ่าน ooca เนาะ อย่างแรกก็คือเวลาที่ เอ่อ booking เข้ามาเนี่ยไม่ต้องรอนานนะคะ
ครับ
ถ้าไปใช้ เอ่อ บริการผ่านสถานพยาบาลทั่วไปเนี่ยบางที่ก็ต้องรอหลายเดือน ก็ทำให้คนที่เข้ามาใช้เนี่ยสามารถที่จะ ใช้งานได้อย่างมีประสิทธิภาพนะคะ รวมไปถึงเวลาใช้งานเนี่ยก็สามารถที่จะเลือกได้นะคะ ว่าจะบอกชื่อจริงๆของตัวเองหรือเปล่านะคะ สามารถใช้นามแฝงในการคุยได้นะคะ ก็คือช่วยในเรื่องของการให้ความมั่นใจนะคะ กับผู้ที่เข้ามาปรึกษา เอ่อ ระยะเวลาของการให้บริการเนี่ย เราก็มีให้บริการค่อนข้างหลากหลายนะคะ ตั้งแต่ตอนเช้าตรู่ นะคะ ตีหนึ่งตีสองนะคะสี่ห้าทุ่มนะคะ
ครับ
ก็สามารถเข้าไปพูดคุยได้นะคะ เพราะว่าเวลาว่างไม่ตรงกัน ช่วงนั้นต้องทำงานหรือต้องไปเรียนหนังสือนะคะ แล้วก็ต้องทำการลางานเพื่อที่จะเข้าพบจิตแพทย์นักจิตวิทยาเป็นต้น
การพูดคุยกับคุณหมอหรือนักจิตวิทยาผ่านวิดีโอคอลนี่มันเป็นอุปสรรคอะไรบ้างหรือเปล่าครับ
ก็คือการไปเจอแบบตัวเป็นๆก็จะเห็นสีหน้าท่าทางเห็นตั้งแต่เขาเดินเข้ามาการที่คุยผ่านวิดีโอคอลเนี่ยข้อมูลที่เขาได้ก็จะมีค่อนข้างจำกัดมากขึ้น แล้วเป็นอุปสรรคต่อการให้บริการไหมก็ต้องบอกว่ามันก็ไม่ได้ขนาดนั้นนะคะ ก็คือถือว่าอยู่ในเกณฑ์ที่รับได้ แล้วก็อยู่ในเกณฑ์ที่สามารถให้บริการได้ แล้วก็มีผู้ใช้งานหลายท่านที่ได้รับประโยชน์จากการที่เข้ามาคุยผ่านระบบวิดีโอคอลค่ะ
ขอบเขตการให้บริการของ ooca ก็คือเราให้คำปรึกษาเพียงอย่างเดียวไม่ถึงขนาดที่ว่าเราได้มีการสั่งจ่ายยาให้กับคนไข้ด้วยถึงขนาดนั้นเลยไหมครับ
ณ ณ ปัจจุบันนะคะ เราก็อยากที่จะพัฒนาไปให้ถึงขั้นจ่ายยา โดยเฉพาะยาที่เป็นยาควบคุมของจิตเวชนะคะ ซึ่งก็มีความละเอียดอ่อนในการพัฒนาระบบ ก็กำลังอยู่ในขั้นตอนในการพัฒนาอยู่ค่ะ
ในเว็บไซต์เนี่ยมีเรื่องของ Wall of Sharing ด้วยนี่มันคืออะไรอะครับ
Wall of Sharing เนี่ยก็เป็นโครงการที่เรา เอ่อ ร่วมจัดตั้งขึ้นมานะคะ ซึ่งอยู่ในระหว่างจัดตั้งให้เป็นมูลนิธินะคะ เป็นโครงการที่เราตั้งใจที่จะทำให้คนที่อาจจะไม่มีงบประมาณในการที่จะเข้ามาคุยกับจิตแพทย์นักจิตวิทยาทำยังไงให้เขาได้มีโอกาสดูแลตัวเองนะคะ ซึ่งกลุ่มที่เราตั้งเป้าในการที่จะดูแลใน ในระยะเริ่มเนี่ยก็จะเป็นกลุ่มนักเรียนนักศึกษา ซึ่งนักศึกษามหาวิทยาลัยรัฐเนี่ยก็สามารถที่จะเข้ามาใช้ได้โดยไม่เสีย เอ่อ ค่า ค่าบริการก็สามารถที่จะเข้ามาดูข้อมูลได้นะคะ ใน ใน ดับเบิลยู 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 ดอท วอลออฟแชริ่ง ดอท คอม นะคะ ก็จะมีบางมหาลัยที่เราอ่ะสามารถที่จะต่อข้อมูลได้ตรงๆนะคะ การเข้าไปใช้งานก็จะง่ายมากกว่า แต่ถ้าหากว่ามหาลัยของน้องยังไม่ได้ sign up นะคะ มันก็อาจจะมีขั้นตอนมีระบบที่เพิ่มมากขึ้นนะคะ ก็ลองเข้าไปดูรายละเอียดได้ค่ะ
ทำไมเราถึงเจาะกลุ่มนักศึกษามหาวิทยาลัยก่อนล่ะครับในส่วนของ Wall of Sharing เนี่ย
ส่วนตัวให้ความสำคัญกับ เอ่อ เยาวชนนะคะ เราก็รู้สึกว่าเป็นกลุ่มที่มีความเหมาะสมหลายด้านนะคะ ด้านแรกก็คือ เอ่อ มีความรู้ความเข้าใจเรื่องของเทคโนโลยีค่อนข้างสูง ถ้าหากว่าเลือกไปเจาะกลุ่มผู้สูงอายุก็จะลำบากนิดนึง ต้องใช้เวลาในการที่ทำให้เขา adapt จะต้องใช้พลังงานเยอะกว่าในการทำโครงการเนาะ รวมไปถึงเด็ก เอ่อ เด็กวัยรุ่นนะคะ ปัญหาเรื่องสุขภาพจิตเนี่ยถือว่าเป็นปัญหาสุขภาพเนี่ยที่ค่อนข้างสำคัญเลย แล้วก็เป็นสาเหตุการตายที่สูงอันดับสองเลยนะคะ ในกลุ่ม เอ่อ วัยรุ่นนะคะ แล้วก็วัยผู้ใหญ่ตอนต้น อยากเป็นส่วนหนึ่งในการที่ช่วยเปลี่ยนสังคมในด้านจิตวิทยาตรงจุดนี้ด้วยค่ะ ถ้าหากว่าน้องยิ่งมีประสบการณ์ครั้งแรกในการไปหาจิตแพทย์หรือนักจิตเร็วมากขึ้นเท่าไหร่ ก็ยิ่งทำให้เขารู้สึกเปิดใจมากขึ้นเท่านั้น ถ้าหากว่าเป็นปัญหาที่ใหญ่เกินตัวนะคะ หรือว่าเป็นปัญหาที่รู้สึกว่าทำให้ ไม่สามารถดำเนินชีวิตในรูปแบบเดิม กินไม่ได้นอนไม่หลับน้ำหนักลด ไม่สามารถที่จะอยู่กับคนรอบๆตัวได้ในลักษณะเดิม ก็ควรที่จะลองพิจารณาแล้วก็คุยกับจิตแพทย์นักจิตวิทยาดูค่ะ
ช่วงโควิดแบบนี้เนี่ยมันก็ยากต่อการเดินทางถ้าอย่างนั้นเนี่ย ooca ก็อาจจะเป็นหนึ่งในการตอบโจทย์ความต้องการของคนที่มีความเครียดในยุคนี้ก็ได้ แล้วเขาสามารถที่จะเข้าไปติดต่อ ooca ได้ทางด้านไหนบ้างครับ
ooca สามารถเข้าไปดูได้นะคะ รายละเอียดได้ในเว็บไซต์ ดับเบิลยู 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 ดอท โอ โอ ซี เอ ดอท ซี โอ นะคะ แล้วก็สามารถที่จะลองเข้าไปใช้งานได้นะคะ จากคอมพิวเตอร์ก็ได้นะคะ หรือว่าโหลดในในมือถือก็ได้นะคะ แอปพลิเคชัน ooca นะคะ ทั้ง Apple App Store แล้วก็ Google Play Store สามารถที่จะดูรายละเอียดได้ว่ามีคุณหมอคนไหน on อยู่บ้างนะคะ หรือว่าเรื่องที่เราอยากคุยเป็นเรื่องประมาณไหน เรื่องความรัก เรื่องเอ่อการทำงาน เรื่องการพัฒนาตัวเอง เป็นเรื่องหัวข้อที่ตรงกับความต้องการของตัวเอง แล้วมันก็จะมี list คุณหมอที่ตรงกับความต้องการของเราขึ้นมานะคะ แล้วเราก็สามารถที่จะลอง booking คุยได้เลยนะคะ เป็นวิดีโอคอลนะคะ ผ่านแอปพลิเคชัน